วันนี้เรามีเรื่องดีๆมาให้ฟังกันนะครับ นั่นก็คือคุณค่าของชีวิตคืออะไร คุณเคยตั้งคำถามพวกนี้กันบ้างไหม ว่าคุณค่าของชีวิตคืออะไร แต่ให้แปลตรงตัวง่ายๆเลยก็แค่แบ่งออกเป็น2ส่วน นั่นก็คือ ส่วนที่1คำว่าชีวิต ชีวิตก็คือชีวิตแหละครับ คือการที่เรามีลมหายใจ กิน เดิน หรือนั่งดำเนินชีวิตตามปกติ อีกส่วนก็คือคำว่าคุณค่า คุณค่าคือสิ่งที่กำหนดราคาของสิ่งเหล่านั้นว่ามีประโยชน์มากน้อยเพียงใด ดังนั้นการมีชีวิตอย่างคุ้มค่า ก็คือการใช้ชีวิตทุกๆวินาทีอย่างมีค่า ดังนั้นแล้วผมจึงอยากยกเรื่องราวในชีวิตของผมให้คุณฟัง ตัวของผมเคยเลือกเส้นทางหนึ่ง นั่นก็คือการลาออกจากงานประจำเพื่อที่จะมาทำงานส่วนตัวของตัวเอง แต่ด้วยงานที่ผมทำอยู่นั้น มันไม่ต้องออกไปเจอลูกค้า ไม่ต้องมีสินค้า และแถมไม่ต้องเข้างานตรงเวลา ดังนั้นแล้วคนแถวบ้านผม เขาจึงมักจะไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงลาออกจากงานประจำ ทั้งที่อยู่ดีๆ ผมก็ทำงานประจำดีอยู่แล้ว ทำไมถึงคิดแบบนี้และลาออกมา ในช่วงเวลาแรกๆ คนแถวบ้านผมก็มักจะพูดกรอกหูพ่อผมเป็นประจำเลยว่า ทำไมผมไม่ทำงานประจำต่อ ลาออกมาทำไม ผมไม่ทำงานหรอ เห็นวันๆอยู่แต่ที่บ้าน ดังนั้นแล้วในทุกๆคืน หลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จ พ่อผมก็มักจะพูดกับผมเกือบจะทุกวันว่า ทำไมลูกถึงลาออกมาจากงานประจำล่ะ ทำไมไม่ทำงานประจำต่อ หรือบางวันพ่อผมก็มักจะพูดกับผมว่า ทำไมไม่ออกไปหางานประจำทำล่ะ ทำงานอยู่ที่บ้านมันมีรายได้จริงเหรอ แต่ด้วยความเชื่อของผมเอง ผมก็ไม่เคยลดคุณค่าของตัวผมเองเลย แม้สักวินาที ผมไม่เคยคิดจะนำคำดูถูกของคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งคำของพ่อผมเอง เอามาเป็นเชื้อไฟเพื่อที่จะลดคุณค่าของตัวเอง และในทุกวันนี้ผมก็ยังคงเชื่อ และก็ก้มหน้าก้มตาทำงานนี้ต่อไป นี่แหละครับ คงเป็นสิ่งที่ผมอยากบอกให้ทุกคนมองเห็นคุณค่าของชีวิต เหมือนเรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องมีอยู่ว่า ในวันหนึ่ง มีเด็กหนุ่มได้ถามพ่อเขาว่า คุณค่าของชีวิตคืออะไร พ่อเขาก็ไม่ได้ตอบเด็กหนุ่ม ได้แต่บอกลูกของเขาว่า เองเอาเหรียญเก่าๆเหรียญเนี้ยที่พ่อให้ ลองนำมันไปขายที่ตลาดดู แล้วถ้ามีคนถามราคา ให้เองชู2นิ้วขึ้นมา แต่ไม่ต้องพูดอะไรนะ เด็กหนุ่มคนนั้นก็นำเหรียญไปที่ตลาด แล้วก็มีคนเดินมาถามเขาว่า เหรียญบาทเก่าๆนี้ราคาเท่าไหร่ ฉันอยากจะซื้อไว้ตกแต่งห้อง เด็กหนุ่มก็ไม่ได้ตอบอะไร แล้วชู2นิ้วขึ้นมา คนที่มาขอซื้อก็เลยบอกว่า 20 บาทหรอ งั้นฉันจะซื้อ แต่เด็กหนุ่มก็ไม่ได้ขาย แล้วก็กลับบ้านไปบอกพ่อเขาว่า พ่อมีคนต้องการซื้อเหรียญนี้ราคา 20 บาท พอพ่อเขาฟังก็ไม่ได้รู้สึกยินดีอะไร และพ่อของเขาก็พูดขึ้นมาว่า นี่ลูก พ่ออยากให้ลูกนำเหรียญบาทเก่าๆนี้ ไปขายในห้างหน่อย แล้วถ้าจะมีคนขอซื้อ ก็ให้ลูกชูแค่2นิ้ว ไม่ต้องเอ่ยปากบอกราคานะ จากนั้นเด็กหนุ่มก็นำเหรียญไปที่ห้าง และเมื่อมีคนต้องการที่จะซื้อเหรียญบาทนี้ เด็กหนุ่มก็ไม่พูดอะไร เขาแค่ชู2นิ้วขึ้นมา ชายคนนั้นก็พูดว่า 200 บาทงั้นเหรอ งั้นฉันขอซื้อ เด็กหนุ่มตกใจ แต่ก็ไม่ได้ขายไป เขารีบกลับไปที่บ้าน แล้วบอกกับพ่อเขาว่า พ่อครับ มีชายคนหนึ่งต้องการซื้อหินนี้ในราคา 200 บาท พอพ่อเขาฟังก็ยังรู้สึกเฉยๆ และก็ได้บอกลูกเขาว่า นี่ลูกที่สุดท้ายที่พ่ออยากให้เองไปน่ะ ให้เองเอาเหรียญบาทเก่าๆนี้ไปที่พิพิธภัณฑ์นะ นำเหรียญอันนี้ไปหาเจ้าของพิพิธภัณฑ์ แล้วไม่ต้องพูดอะไร ถ้าเขาถามราคา ก็ให้ชู2นิ้วขึ้นมา เด็กหนุ่มก็ทำตามที่พ่อบอก เดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์นั้น แล้วก็นำเหรียญนี้ไปให้เจ้าของพิพิธภัณฑ์ดู เจ้าของพิพิธภัณฑ์ก็พูดขึ้นว่า นี่เธอไปพบเหรียญบาทนี้จากที่ไหนเนี่ย เหรียญนี้มันเก่าและหายากมากที่สุดในโลกเลยนะ ฉันต้องการมัน เธอจะขายราคาเท่าไหร่อ่ะ เด็กหนุ่มก็ชู2นิ้ว และเจ้าของพิพิธภัณฑ์ก็เอ่ยว่า โอ้ 200,000 เหรอ ได้เลย ฉันจะซื้อมันในราคา 200,000 บาท เด็กหนุ่มก็ทำหน้าตาอึ้งทึ่ง แต่เขาก็ขายไปในราคา 200,000 บาท ในวันนั้นเขาเดินกลับบ้านไปหาพ่อ และเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟังว่า พ่อครับ เจ้าของพิพิธภัณฑ์เขาขอซื้อเหรียญบาทในราคา 200,000 เลยครับพ่อ เมื่อพ่อฟังจบ พ่อเขาก็เลยเอ่ยว่า นี่ลูก ตอนนี้เองรู้ถึงคุณค่าของชีวิตหรือยัง มันไม่เกี่ยวเลยว่าเรามาจากไหน ไม่ว่าเองจะเกิดที่ไหน สีผิวอะไร เป็นเพศไหน หรือเกิดมาแล้วมีเงินทองมากแค่ไหน มันไม่สำคัญเลย มันสำคัญตรงที่ เราเลือกจะดำเนินชีวิตและเห็นคุณค่าของตนอย่างไร เองจะมองตัวเองเป็นอย่างไร หรือจะถูกห้อมล้อมด้วยคนประเภทไหน และการที่เรานั้นจะเลือกใช้ชีวิตยังไง ลูกอาจจะใช้ชีวิตของลูกแล้วมองว่า ตัวเองเป็นแค่เหรียญราคา 20 บาท หรือบางที อาจจะใช้ชีวิตโดยที่ถูกห้อมล้อมโดยผู้คนที่มองลูกมีค่าแค่ 20 บาทเท่านั้น แต่ไม่ว่ายังไงทุกๆคนต่างก็มีค่า มีราคาซ่อนอยู่ภายใน และเราเองนั้นสามารถเลือกได้ว่า เราอยากจะถูกห้อมล้อมด้วยผู้คน ที่มองเห็นคุณค่าของเราได้หรือเปล่า เราเลือกได้ว่า จะนำตัวเองไปที่ตลาด หรือจะเลือกนำตัวเองไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ได้ และเราเองก็ยังสามารถเลือกได้ว่า เราจะมองคุณค่าในตัวผู้อื่นยังไง เราก็สามารถช่วยคนอื่นเขา สามารถมองเห็นว่าเขามีค่า แบบเหรียญที่มีราคาได้เช่นกัน ขอให้คุณจงเลือกมิตรที่ห้อมล้อม อย่างชาญฉลาดนะครับ ขอฝากไว้ให้คิดนะครับ